ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
ยามนี้ ความกดดันของคลื่นหลิงอันน่าทึ่งแผ่ซ่านออกมาจากร่างของมู่เฉิน ทุกคนที่อยู่ภายในเมืองก็ตกใจจนพูดไม่ออก สายตานับไม่ถ้วนก็มองไปยังเด็กหนุ่มแบบอึ้งทึ่ง ในขณะที่คลื่นพลังดังกึกก้องสาดซัดในหัวใจ สติของพวกเขาก็จะงักนิ่งอย่างสมบูรณ์ เขามีพลังอันน่าทึ่งขนาดนี้ได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ หลิวจงหลิวหมิง และหลิวมู่ไปถึงก็พูดไม่ออกพวกเขามีสีหน้าเหลือเชื่อฉาบชัดบนใบหน้า ราวกับเห็นผี ขุมพลังหยงเทียนอย่างนั้นหรือ บนท้องฟ้าหลิวจิงซันที่มีสีหน้านิ่งเฉยมาตลอด ถึงกับรีตาลง สายตาจับจ้องไปที่ร่างของมู่เฉิน ที่มีเปลวเพลิงสีดำลอยขึ้นมาจากพื้นผิว แรงกดดันของคลื่นพลังงานไม่ได้ด้อยไปกว่าเขา เห็นได้ชัดว่ามู่เฉินมาถึงขุมพลังหยงเทียนแล้วในตอนนี้ เมืองทั้งเมืองเงียบกริบ ยิ่งไปกว่านั้น ภายใต้สายตาที่จ้องมองอย่างตกตะลึง ดวงตาของมู่เฉินก็จดจ้องไปที่หลิวจิงซันเท่านั้น เขายิ้มอ่อนในขณะที่พูดว่า ไอ้เฒ่า เจ้าอย่าคิดว่าจะทำอะไรได้ในมณฑลเป่ยหลิง เพียงแค่มีขุมพลังหยงเทียนเท่านั้น ข้าคิดว่าความปรารถนาของเขตหลิว ในการก่อตั้งสมาพันธ์เป่ยหลิงในวันนี้ ต้องล้มเหลวไม่เป็นท่าอย่างแน่นอน ไอ้เด็กบัดซบ อย่ากำแหงเกินไป ถึงข้าจะไม่รู้ว่าทำไมเจ้าถึงมีพลังมากมายขนาดนี้ แต่พลังนี้ไม่ใช่พลังของเจ้า หากเจ้าคิดจะหยุดยั้งข้าด้วยพลังเพียงเท่านี้ คงจะซื่อไปหน่อยแล้วละมั้ง น้ำเสียงของหลิวจิงซันกำจายความโกรธแค้นที่กดดันถึงจิตวิญญาณ เช่นนั้นก็มาลองกันดูสิ ว่าจะเป็นของจริงหรือไม่ มู่เฉินยิ้ม เมื่อเขากำมือ ผิวหนังหลังมือก็ปริแตกออก เลือดสดไหลซิบๆ พลังของวิหกโลกันแข็งแกร่งเกินไปสำหรับเขา เห็นได้ชัดว่าร่างของเขาต้องแบกรับภาระหนักหนาเพื่อทนกับพลังงานนี้ทว่าไม่ใช่เรื่องที่เขาจะมาใส่ใจ มู่เฉินลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้า ปรากฏตัวต่อหน้าหลิวจิงซันซึ่งอยู่ไกลออกไป แรงกดดันจากคลื่นหลิงของจอมยุทธขุมพลังหยงเทียนทั้งสองพวยพุ่งขึ้นกลางฟ้า ในขณะที่ปะทะกันอย่างดุเดือด เสียงฟ้าร้องครืนครั่นก้องไปทั่วพื้นที่ เวลานี้เจ้าครองเขตทั้งหมดพลิ้วตัวลงมาบนพื้นดิน พวกเขาแลกเปลี่ยนสายตากัน ก่อนจะหันไปมองมู่เฟิง แต่ว่ามู่เฟิงก็ทำได้เพียงหัวเราะแห้งๆ สถานการณ์ในตอนนี้เกินความคาดคิดของเขาไปมากนัก เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ามู่เฉินเอาพลังมากมายเช่นนี้มาจากที่ใด นี่ไม่ใช่เวลาที่จะสนใจเรื่องพรรค์นี้ พลังของมู่เฉินที่เพิ่มขึ้นจนถึงขั้นที่สามารถต่อกรกับหลิวจิงซันได้ นับเป็นเรื่องประหลาดใจที่น่ายินดี สถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้เมื่อครู่พลิกเปลี่ยนไปแล้ว จากจุดนี้พวกเขาทำได้เพียงรอดูว่ามู่เฉินจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ ในขณะที่ความคิดนี้แล่นผ่านในใจของเจ้าครองเขตต่างๆ ร่างที่เผชิญหน้ากันอยู่บนท้องฟ้า ก็เพิ่มระดับความเข้มข้นของแรงกดดันคลื่นหลิง แม้ว่าพวกเขายังไม่ได้ออกกระบวนท่า ทว่าความน่าสะพรึงกลัวนี้ก็แผ่กำจายไปทั่วเมืองแล้ว เสียงอื้ออึงดังขึ้นในขณะที่แรงกดดันคลื่นหลิงผลักดันกันขึ้นอีกครั้ง ขณะเดียวกัน แววเย็นเยือกว่าผ่านในดวงตาของมู่เฉินและหลิวจิงซัน ร่างของพวกเขาขยับพร้อมๆกัน ในขณะที่พุ่งผ่านท้องฟ้าราวกับสายฟ้าฟาด ทันใดนั้นก็ปะทะกันเหนือเมือง สีหน้าของหลิวจิงซันมืดครึ้ม เนื่องมาจากพลังของมู่เฉินเพิ่มขึ้นฉับพลัน เขาไม่กล้าที่จะประมาท ชุดหมัดที่มาพร้อมกับคลื่นหลิงระเบิดออก การเคลื่อนไหวนี้สามารถทำลายภูเขาทั้งลูกได้ เผชิญหน้าการโจมตีอันทรงพลังของหลิวจิงซัน มู่เฉินไม่ได้หลบหลีกแม้แต่น้อย เปลวไฟสีดำลึกลับพุ่งพล่านในดวงตาของเขา คลื่นหลิงสีดำแล่นออกมาจากร่างวิหกโลกัน วิ่งเข้าไปในพื้นผิวของหมัดทั้งสอง ภายในคลื่นหลิงสีดำมีเปลวไฟสีดำแทรกซึมอยู่ ปัง ลมกำปั้นอันทรงประสิทธิภาพสองลูกที่บรรจุด้วยคลื่นหลิงอันทรงพลังปะทะกันอย่างดุเดือด เสียงดังสนั่นหวั่นไหว จากนั้นคลื่นกระแทกที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ก็ถูกปลดปล่อยออกจากหมัดของพวกเขา เมื่อคลื่นหลิงเหล่านี้สัมผัสกับอาคารสูงในเมือง ก็ทำให้สิ่งก่อสร้างเหล่านั้นกลายเป็นอากาศธาตุในทันที ที่กลางอากาศ ทั้งสองถอยหลังกลับไปหลายสิบก้าว ความเคร่งเครียดอัดแน่นในดวงตาของหลิวจิงซัน ในขณะที่มองมู่เฉิน การปะทะกระบวนท่าเมื่อครู่ เขาสามารถรู้สึกได้ว่า คลื่นหลิงของมู่เฉินนั้นแปลกประหลาดมาก เพลิงสีดำอันน่าพิศวงในคลื่นหลิงสีดำก็แผดเผาคลื่นหลิงของเขาทุกครั้งที่ปะทะกัน ที่มาของพลังงานของเจ้าเด็กคนนี้ช่างลึกลับและประหลาด ข้าต้องใช้พลังเต็มที่เพื่อจัดการมัน เมื่อความคิดนี้ผุดขึ้นในใจ หลิวจิงซันเดาะลิ้น เสียงดังก้องเปล่งออกมาจากปากของเขา ด้านหลังของหลิวจิงซัน คลื่นหลิงในฟ้าดินพวยพุ่งออกมาแล้วรวมตัวกัน ความหนาแน่นและพลังงานที่เปล่งออกมาทำให้หัวใจของจอมยุทธขุมพลังเสินพวกกระเด้งกระดอนเลยทีเดียว จอมยุทธขุมพลังยงเทียนช่างทรงพลังโดยแท้ รับนี่ไปซะ หลิวจิงซันก้าวไปข้างหน้า ในขณะที่ท้องฟ้าทั้งผืนราวกับโยกคลอน เขาแผ่เสียงในขณะที่หมัดทั้งสองข้างเหวี่ยงออกไปอย่างเกรี้ยวกราด เพลงหมัดจิงซัน หมัดของหลิวจิงซันราวกับลมคลั่งระรอกคลื่นพลังหลิงพัดรวมตัวกันกลายเป็นกลุ่มพลังงานหลิงสีเหลืองจำนวนไม่รู้กี่ลูกมาพร้อมกับลมกำปั้น เวลาไม่กี่อึดใจท้องฟ้าทั้งผืนก็เต็มไปด้วยกลุ่มพลังงานรุนแรงพุ่งเข้าไปหามู่เฉิน กลุ่มพลังงานทุกลูกมีพลังมากพอจะทำร้ายจอมยุทธขุมพลังเสินพั่วขั้นรุนแรง ยิ่งเมื่อมีการรวมตัวกันมากขนาดนี้ ก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นเป็นหลายเท่า มู่เฉินจ้องมองกระบวนท่าโจมตีที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆริ้วแสงวูบวาบในดวงตาจากนั้นเขาก็พุ่งเข้าไป กลุ่มพลังงานที่ลอยเต็มท้องฟ้าก็ส่งเสียงโหยหวนไปทั่วแต่ว่าเพียงวูบเดียวร่างของมู่เฉินก็เคลื่อนไหวรวดเร็วจนเกิดเป็นภาพซ้อนเบื้องหลังแทรกผ่านการโจมตีอันรุนแรงประหนึ่งปีศาจ รวดเร็วมาก หลิวจิงซันตกใจเมื่อเห็นความเร็วของมู่เฉินดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มจะฝึกฝนวิทยายุทธการเคลื่อนไหวมาด้วย ร่างของมู่เฉินวูบไหวผ่านก้อนพลังงานที่ลอยเต็มท้องฟ้าจากนั้นเขาก็ยืดนิ้วทั้งสองออกมาในขณะที่แสงสีทองเปล่งรัศมีจากปลายนิ้วเชิญท่านทดลองกระบวนท่าของข้าบ้าง มู่เฉินตะโกนเสียงเย็นในขณะที่สองนิ้วเสือกแทงไปในอากาศแสงสีทองก็ระเบิดออกมาอย่างรุนแรงจากปลายนิ้วคลื่นพลังฉีกผ่านอากาศพุ่งเข้าไปโจมตีหลิวจิงซันด้วยพลังของมู่เฉินในยามนี้พลังทำลายล้างของวิชาดัชนีราชันก็สามารถทำลายภูเขาได้ทั้งลูกหลิวจิงซันจ้องมองแสงสีทองที่พุ่งพรวดเข้ามาคลื่นพลังงานที่ครอบงำอยู่ภายในทำให้เขาต้องรีบตั้งสมาธิเปล่งเสียงออกมาลำแขนยกขึ้นมาช้าๆจากนั้นก็ปลดปล่อยหมัดที่หนักหน่วงที่สุดออกมาหมัดอันพิสดารก็ถูกหลิวจิงซันเหวี่ยงออกคลื่นหลิงตรงหน้าเขาก็สั่นสะเทือนภูเขาขนาดใหญ่ร้อยจั้งก็ค่อยๆปรากฏขึ้น ปัง หมัดอันหนักหน่วงของหลิวจิงซังประหนึ่งภูเขายักษ์จากนั้นก็ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีเหลืองเข้มพุ่งปะทะกับแสงสีทองกลางท้องฟ้าจังใหญ่ ตึม เมื่อลำแสงสองสายปะทะกันคลื่นหลิงอันน่ามหัศจรรย์ก็กระเพื่อมออกยามนี้พายุอันเกรี้ยวกราดโหมกระหน่ำรุนแรงที่จุดนั้นใช้ได้นี่มาดูกันว่าเจ้าจะตั้งรับข้าได้กี่หมัดแขนเสื้อของหลิวจิงซันขาดกระจุยลำแขนนั้นพายพร้อมขยายตัวอย่างรวดเร็วเส้นเลือดเต้นยุบยับเมื่อรู้สึกถึงพลังที่กำจายออกมา คัมภีร์ซันเสิน หมัดเทพภูผาร่ำให้ เสียงอันเย็นเยือกเปล่งออกมาจากฝั่งหลิวจิงซัน ขณะที่เพลงหมัดปะทุขึ้นภูเขาใหญ่จำนวนมากก่อร่างขึ้นใต้หมัดภูเขาเหล่านี้ประกอบด้วยคลื่นหลิงอันหนาแน่นจากนั้นก็พุ่งเข้าซัดใส่มู่เฉินอย่างต่อเนื่อง ข้าจะทำลายทุกกระบวนท่าของเจ้ามีดีเท่าไรสำแดงออกมาเลย เผชิญหน้ากับการโจมตีของหลิวจิงซันมู่เฉินไม่ได้ถอยหนีลำแสงสีทองเปล่งประกายออกจากนิ้วราวกับหอกแหลมคม แข็งแกร่งและเฉียบขาด รับนี่ไป ทันใดนั้นนิ้วมือของมู่เฉินก็แผ่พุ่งออกมาอากาศตรงหน้าถูกฉีกออกจากกันริ้วแสงสีทองจำนวนมากปะทุออกจากนิ้วของมู่เฉินยิ่งกว่านั้นเปลวไฟสีดำก็พล่านไปรอบๆพื้นผิวของแสงสีทองทุกคนในเมืองต่างเงยหน้ามองพวกเขาจ้องมองภูเขาที่ไร้ขอบเขตและลำแสงสีทองที่ปะทะกันกลางฟ้าด้วยสีหน้าที่ฉายความตกตะลึงการต่อสู้ระดับนี้ช่างน่าประทับใจนักการโจมตีปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าปะทะกันอย่างดุเดือดในขณะที่แสงสีทองพุ่งปะทะกับภูเขาใหญ่อย่างจังคลื่นกระแทกอันน่าอัศจรรย์ก็ระเบิดออกคลื่นกระแทกนี้สร้างพายุขึ้นในท้องฟ้าในขณะที่พายุกวาดผ่านออกไป รอยแตกก็ปรากฏขึ้นในเมือง อาคารบางส่วนถึงกับถล่มลงมา วินาทีนี้ ฝูงชนต่างพากันหลบพลังงานอันทรงพลังหาได้เปรียบกันจ้าละวัน มู่เฟิงกับเหล่าเจ้าครองเขตเงยหน้าขึ้น ท้องฟ้าที่อัดแน่นไปด้วยแสงสีทองและแสงสีเหลือง ราวกับว่าแสงตะวันถูกบดบังจากคลื่นพลังจนหมดสิ้น ขณะที่จ้องมองการปะทะกัน พวกเขาได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ พวกเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า จอมยุทธขุมพลังหยงเทียนทรงพลังเพียงใดอีกครั้ง เมื่อครู่ตอนที่พวกเขาสู้กับหลิวจิงซัน อีกฝ่ายยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่ด้วยซ้ำ ขุมพลังหยงเทียน มู่เฟิงกำหมัดแน่น ตัวเขาติดอยู่ที่ระยะปลายสุดของขุมพลังเสินพั่วมาหลายปี ไม่สามารถบรรลุขั้นตอนสุดท้ายได้ทว่าในตอนนี้ เขาเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างได้เลือนราง หลังจากที่ได้ต่อสู้กับหลิวจิงซันและเห็นการต่อสู้อันยิ่งใหญ่นี้ ความรู้สึกนี้ทำให้เขารู้ว่าหลังจากจบศึกในครั้งนี้ หากเขาทุ่มเทฝึกฝนอีกช่วงเวลาหนึ่ง อาจจะพัฒนาไปสู่ระดับที่คาดหวังมานานได้ เมื่อมู่เฟิงเข้าใจได้แจ่มแจ้ง การต่อสู้อันดุเดือดบนท้องฟ้า ก็มาถึงจุดสำคัญสูงสุดแสงสว่างวาบทั่วท้องฟ้าได้จางหายไป เงาร่างชาราและเด็กหนุ่มปรากฏขึ้นในครรลองสายตาทุกผู้คน พวกเขาไม่ได้รับบาดเจ็บทว่าคลื่นหลิงที่พลุ่งพล่านอยู่รอบกายทำให้ทุกคนเข้าใจว่า การต่อสู้นี้เข้าถึงจุดสูงสุดแล้ว บนแขนของหลิวจิงซันเส้นเลือดสีดำดิ้นพล่าน ราวกับอสรพิษ เขาจ้องเขม็งไปที่มู่เฉินที่อยู่ใกล้ ขณะที่ใบหน้ามืดครึ้ม เขาไม่คิดว่าจะไม่สามารถเอาชนะมู่เฉินได้จากการโจมตีอันรุนแรงจากกระบวนท่าเมื่อครู่ พลังของเด็กหนุ่มเกินความคาดหมายของเขาไปมาก ทว่ายังไม่เพียงพอ หลิวจิงซันหายใจเข้าลึกๆ มือกวาดกระบวนท่า ใบหน้าเคร่งเครียดลงหลายส่วน แรงกดดันอันหนักหน่วงที่อธิบายไม่ได้ ก็แผ่ซ่านออกมาอย่างเงียบเชียบ มู่เฉิน ข้าฝึกฝนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมาหลายปี กว่าจะบรรลุคัมภีร์ซันเสินได้ วันนี้ข้าขอทดลองกับเจ้า แววตาของหลิวจิงซันเย็นชาลงหลายส่วน เมื่อเสียงตะโกนจางหาย แสงสีเหลืองเข้มก็พุ่งพล่านออกมาจากด้านหลัง ภายในเงาแสงเหล่านั้นภูเขาสีเหลืองใหญ่พันจั้งก็ก่อตัวขึ้นทีละน้อย บนภูเขามีหน้าผาและโขดหินที่ดูมีชีวิตชีวาดูสมจริง ราวกับมันเป็นวัตถุอันจริงแท้ เมื่อปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าก็บีบอัด แม้แต่พื้นดินเบื้องล่างก็ถูกบีบอัดจนพังทลายดวงตามู่เฉินจ้องเขม็งไปยังฉากตรงหน้า มือของหลิวจิงซันวาดกระบวนท่าวูบไหว จากนั้นก็สาดซัดออก เงาของภูเขาใหญ่สถานขึ้นพุ่งเข้าหามู่เฉิน คัมภีร์ซันเสินภูผาผนึกโลกา
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ